ไปสู่รอบรองชนะเลิศอีกต่อไปมาดูมาชมพี่น้องเอ้ยใครจะอยู่กันจะไปน้ำกระสัดกระเซ็นต่างคนต่างจุ้งเจ้าเสาลึกกันออกมาไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใคร
ไม่มีใครยอมใครก็ต้องมาแข่งกันมาแข่งกันกับเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าเลือกเก่งกับหนองตะไก้อยู่ในลู่แดงลู่น้ำเงินคือเทพรัตนากรเทพรัตนากรชุดสีขาวขาวเขียวเขียวสวยงามอ่าสวยงามอารามตาเอาละครับตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันหัวเรือกำลังเสมอกันสมันเกออยู่ตอนนี้กำลังพุ่งทะยานมาบินได้บินมาบินได้บินมา
มาบินได้บินมาครับเสียงเริ่มไปแล้วท่านผออารมณ์อ่ะวันสุดท้ายไม่เป็นไรเหลืออีกไม่นานสู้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 เหมือนกันทีมเจ้าเรือเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าหนีหนีเทพรัตนกรปีขึ้นมาอัดขึ้นมาครับคู่นี้ใครจะเข้าที่หนึ่งที่สองในสายเท่านั้นเองเข้านอกทั้งคู่แล้วแต่ว่าต้องสู้กันเพื่อสมศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีคืออะไรศักดิ์ศรีของความยิ่งใหญ่และชัยชนะเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าหนีหนีเทพรัตนกรไล่ขึ้นมาเบียดเสียดคู่ขี้สูสีกันอยู่เอาเอาลาได้แล้วใกล้แล้วเทพรัตนกรมาแล้วเกือบแล้วเกือบจะทันแล้วครับ
เทพรัตนกรเทพรัตนกรเร่งมาเร่งมาเร่งมาเทพรัตนกรสู้เทพรัตนกรสู้เทพรัตนกรเจ้าเทพรัตนกรสู้สู้เทพรัตนกรเจ้าเทพรัตนกรเร่งเอาปิดไป
เดชสุวรรณหนึ่งสามเก้า เอเอา เดชสุวรรณหนึ่งสามเก้า เดชสุวรรณหนึ่งสามเก้า เดชสุวรรณหนึ่งสามเก้า
เดชเอาเทพรัตนกรเทพรัตนกร
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย เดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าเอา
เทพรัตนกรเทพรัตนกร
โอ้
จังไรเป็นไป
โอ้ยแล้วก็ปล่อยเรือเข้า
เส้นชัย
ชัย
โอ้ยสูสีคู่นี้แม
ธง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 
่ ธงเขียว
โอ้ จากจำสอน
ธงเขียวเว้ยใส่บวกก็ได้จำสอนนะ
ผลการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประเภทเรือหญิงเล็ก ระหว่างทีมเรือ เดชสุวรรณหนึ่งสามเก้า กับทีมเรือ เทพรัตนากร ผู้ชนะทีมเรือ เทพรัตนากร
อ้าวพลิกแล้วครับตอนนี้โอ้
เทพรัตนากร